สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนค่ะอ่าชั่วโมงนี้ก็อยู่กับครูไม้ในวิชาคณิตศาสตร์นะลูกอ่าจากคาบที่แล้วนักเรียนเรียนอะไรไปคะอ่านักเรียนรู้จักส่วนต่างๆของวงกลมไปแล้วใช่ไหมลูก มีอะไรบ้างคะอ่าเราอยู่กันในหน่วยที่เท่าไหร่ลูก หน่วยที่เจ็ดเรื่องวงกลม ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะลูก แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะลูก เปิดไปหน้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดอ่า เราจะมาทวนเรื่องส่วนต่างๆของวงกลมกัน อ่า วงกลม มีอะไรบ้างลูกประกอบด้วย อ่า มีรัศมี อ่า มีอะไรอีกลูก เส้นผ่านศูนย์กลางใช่ไหมคะ เส้นผ่านศูนย์กลาง มีอะไรอีกคะ อ่า เส้นผ่านศูนย์กลาง มีอะไรอีกลูก มีจุดศูนย์กลาง แล้วก็มีอะไรอีกคะ มีคอร์ดใช่ไหมลูก อ่า มีคอร์ด มีอะไรอีกคะที่วันนั้นเราหาไป เส้นรอบวงใช่ไหมคะ อ่า นักเรียนมาดูสิคะ ลองมาเติมในข้อที่หนึ่ง เติมคำตอบ อ่า บอกส่วนต่างๆของวงกลมนะคะ อ่า นักเรียนดูเลยลูก คอร์ด คอร์ดคือ คือเส้นใดบ้าง คอร์ด ความหมายของคอร์ดคืออะไรลูก อ่า จากคลิปคาบที่แล้วที่นักเรียนเรียนไป คอร์ดก็คือส่วนของเส้นตรงที่มีจุดปลายเป็นไงคะ อ่า สมมุตินี่คือวงกลมของครูไม้ปุ๊บ อันนี้คือจุดศูนย์กลางของครูไม้นะคะ อ่า จุดศูนย์กลางให้ครูไม้เป็นจุด A จุดศูนย์กลางตรงนี้ค่ะ คอร์ดก็คือส่วนของเส้นตรงที่มีจุดปลายทั้งสองอยู่บน อยู่บนอะไรลูก อยู่บนเส้นรอบวง ก็จะเป็นเส้นนี้ค่ะ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือคอร์ดใช่ไหมคะ จุดปลายทั้งสองอยู่บนอะไรลูก อยู่บนเส้นรอบวง อ่า เส้นรอบวงก็คือรอบวงกลม เราเรียกว่าเส้นรอบวง จุด A เราเรียกว่าจุดศูนย์กลาง อ่า เส้นนี้แล้วลูก อ่า เส้นนี้นะคะ อ่า เส้นที่ลากผ่านจากจุดศูนย์กลาง แล้วจุดปลายทั้งสองอะไรลูก อ่า จุดปลายทั้งสองสัมผัสกับเส้นรอบวง เราเรียกว่าอะไรลูก เส้นผ่านศูนย์กลางใช่ไหมคะ เส้นผ่านศูนย์กลางก็คือคอร์ดนะลูก แต่เป็นคอร์ดที่ยาวที่สุดนะคะ อ่า นักเรียนดูในข้อที่หนึ่งเลยคอร์ดคือเส้นใดบ้าง คอร์ดคือเส้นใดบ้างลูก อ่า ก็คือส่วนของเส้นตรงอะไรคะ เอ บี ใช่ไหมลูก อ่า ส่วนของเส้นตรง เอ บี นักเรียนก็ใส่เลยลูก เอ บี มีอะไรอีกลูก เอ บี ละ อ่า บี ซี ได้ไหมคะ อ่า บี ซี ก็ได้ ก็ใส่ บี ซี ส่วนของเส้นตรงได้อีก ดี ซี แล้วลูก อ่า ดี ซี ก็ใช่นะคะ ดี ซี เส้นไหนอีกลูก เอ ดี ได้ไหมคะ เอ ดี ก็ใช่นะลูก อ่า เอ ดี อันนี้ตัว A นะลูก อ่า ตัว A นะคะ เอ ดี มีเส้นไหนอีก มีเส้นไหนอีกคะ อ่า เอ ซี ใช่ไหมคะ เอ ซี ได้ไหมลูก อ่า เส้น เอ ซี เส้นนี้ เอ ซี เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเส้นผ่านศูนย์กลาง ซึ่งก็เป็นคอร์ดเหมือนกันที่ครูมายบอกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางก็คือคอร์ด แต่เป็นคอร์ดที่อะไร ที่ยาวที่สุดของวงกลมใช่ไหมคะ อ่า เอ ซี ก็ใช่ เอ ซี ก็คือเส้นผ่านศูนย์กลางแล้วก็เป็นคอร์ดด้วย ก็คือคอร์ดที่ยาวที่สุดของวงกลม อ่า มีอะไรอีก เอ ซี แล้วก็ต้องมี ดี บี ใช่ไหมลูก อ่า เขียนสลับกันก็ได้นะคะ จะ ดี บี หรือ บี ดี ก็ได้นะลูก อ่า เสร็จเรียบร้อยคอร์ดเราได้แล้วมีทั้งหมดหกอ่า มีหกส่วนมีส่วนของเส้นตรงก็คือหกเส้นนั่นเอง ต่อไป นักเรียนดูเส้นผ่านศูนย์กลาง อ่า เส้นผ่านศูนย์กลางเมื่อกี้เลย นั่นก็คือ เอ ซี และ ดี บี ใช่ไหมลูก เส้นผ่านศูนย์กลางก็คือเส้นที่ลากผ่านจุดศูนย์กลางนั่นเอง ก็จะเป็น A C และ D B รัศมีแล้วลูก อ่า รัศมีก็คือเส้นที่อะไรคะ เส้นที่ลากจากจุดศูนย์กลาง ไปทำอะไรลูก ไป ไปอะไรคะ อ่า ก็จะไปสัมผัสกับเส้นอะไร เส้นรอบวง รัศมีก็จะเป็นเส้นนี้ลูก อ่า เส้นที่ลากจากจุดศูนย์กลาง จุดปลายก็ไปสัมผัสกับเส้นรอบวง เห็นไหมคะ อ่า รัศมี รัศมีก็จะมีเส้นใดบ้างลูก อ่า เส้นนี้ได้ไหมลูก พี บี พี เอ พี ดี และ พี ซี อ่า รัศมีมีทั้งหมดหนึ่งเส้น สองเส้น สามเส้น สี่เส้น นักเรียนก็เอาไปเขียนลูก อ่า จุด เส้นก็จะเป็นส่วนของเส้นตรง พี เอ พี บี อ่า เขียน พี เอ ก่อนนะลูก พี เอ พี บี P อะไรคะ พี ดี อ่า พี ดี และ พี ซี โอเค เรียบร้อย อ่า เราทบทวนเรื่องส่วนต่างๆของวงกลมเรียบร้อยแล้ว อ่า สร้างวงกลม อ่า เดี๋ยวเราค่อยมาสร้างกันนะคะ อ่า นักเรียนเปิดไปหน้าหนึ่งร้อยสิบสองเลยลูก เราจะมาหาความยาวรอบรูปของวงกลม หรือความยาวของเส้นรอบวงนั่นเอง อ่า ความยาวของเส้นรอบวง หรือรอบรูป อ่า เราก็จะหาเส้นนี้ลูก อ่า เส้นนี้เลยค่ะ เส้นรอบวงเนี่ย เราอยากจะหาว่ามีความยาวเท่าไหร่ โดยนักเรียนต้องรู้สูตรก่อนนะคะว่า สูตรของความยาวรอบรูป มีสูตรว่าอย่างไร อ่า ทบทวนนะคะ สูตร อ่า สูตรนะคะ วงกลมจะมีสองสูตร ก็คือจะมีสูตรการหาความยาวรอบรูป ความยาว รอบรูป กับพื้นที่ อ่า ความยาวรอบรูปของวงกลม สูตรว่าอะไร อ่า ตอนป .ห้า สองพาย r ใช่ไหมคะ และพื้นที่และลูกพื้นที่ของวงกลม สูตรว่า พาย r กำลังสองใช่ไหมลูก อ่า สูตรหาความยาวรอบรูปของวงกลมก็คือสองพาย r นะคะ วันนี้เราจะใช้สูตรก็คือ ความยาวรอบรูปสองพาย r มาหากัน โดยหาอย่างไร อ่า โจทย์กำหนดอะไรมาให้นักเรียนลูก หาความยาวรอบรูปของวงกลมกำหนดค่าพาย สัญลักษณ์นี้เราเรียกว่าอะไรลูก สัญลักษณ์นี้ก็คือค่าประมาณ อ่ะพายมีค่าประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ ใช่ไหมคะ พายมีค่าประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ นักเรียนก็ดูเลยลูก อ่า เราหาความยาวรอบรูปเราก็หาจากสูตรใช่ไหมคะ อ่า ครูไมค์ขอทดเลขให้นักเรียนทดเลขตรงกระดาษนะลูกแล้วค่อยเอามาตอบ หรือว่าจะทดไปตรงนี้เลยก็คืออะไรลูกความยาว รอบรูป อ่า สูตร รอบรูปวงกลม สูตรว่าอะไรคะสองพาย r อ่า นักเรียนก็ใส่เลย เท่ากับสองอ่าก็เติมสอง สองพาย r ก็คือสองคูณพายคูณ r เขียนติดกันคือการคูณอ่ะก็คูณพายพายมีค่าประมาณโจทย์ให้มา สามจุดหนึ่งสี่ ต่อไปคูณกับ r คือรัศมี รัศมีคืออะไรลูก เส้นที่ลากจากจุดศูนย์กลาง อ่า จุดปลายสัมผัสกับเส้นรอบวง อ่า รัศมีรู้ไหมคะ อ่า จากรูปรัศมีคือ หนึ่งจุดสาม อ่า ก็ใส่ หนึ่งจุดสาม ได้เท่ากับเท่าไหร่ลูก สองคูณสามจุดหนึ่งสี่คูณหนึ่งจุดสาม อ่า คูณเลยลูก ได้เท่าไหร่ อ่า นักเรียนก็จะได้ออกมาเป็น แปดจุดเท่าไหร่คะ แปดจุดหนึ่งหกสี่นะคะ นักเรียนคำนวณมาปุ๊บ นักเรียนจะได้ แปดจุดหนึ่งหกสี่ ครูไมค์ขอไม่คิดเลขให้ดูนะลูก อ่า นักเรียนคิดเลขเองได้เลย ดังนั้นนักเรียนก็จะได้ว่าความยาวรอบรูปของวงกลมจะเท่ากับ แปดจุดหนึ่งหกสี่ อ่า เราก็มาเขียนตอบเลยค่ะ อ่า อันนี้ครูไมค์ลบนะคะ นักเรียนเขียนพจน์เลขไปในแบบฝึกหัดก็ได้นะลูก แต่เขียนให้ดูสวยงามนะคะ ดังนั้นก็จะบอกว่าความยาว รอบรูปของวงกลม เป็นไงลูก ของวงกลม ประมาณเราจะใช้มีค่าประมาณนะคะ มีค่าประมาณ เท่าไหร่ลูก แปดจุดหนึ่งหกสี่นั่นเอง อ่า เรียบร้อย หน่วยเป็นอะไรคะ เซนติเมตรนะลูก อ่า เซนติเมตร ต่อไปข้อที่สอง หาเหมือนเดิม หาความยาวรอบรูปโดยใช้สูตร นักเรียนก็แทนค่าเข้าไปในสูตรได้เลย แทนค่าเข้าไปในสูตรก็จะได้เป็นอะไรลูก อ่า ความยาวรอบรูป อ่า ครูไมค์ขอย่อนะลูก รอบรูปเลย ก็จะเท่ากับสองพาย r ก็คือสองคูณพายคูณ r ก็ใส่สองคูณพายก็ประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ รัศมี r คือรัศมี r r คือรัศมีนะลูก r r คือตัวย่อของรัศมีนะคะ r r ก็คือตัวย่อของรัศมีนะลูก สองคูณพาย พายโจทย์กำหนดมาก็คือ สามจุดหนึ่งสี่ R ก็คือรัศมี รัศมีโจทย์ให้มาแล้วก็คือ เส้นที่ลากจากอะไรลูก จุดศูนย์กลางไปสัมผัสกับเส้นรอบวงก็คือหนึ่งจุดเท่าไหร่ หนึ่งจุดเก้า นักเรียนก็คูณ หนึ่งจุดเก้า ก็จะออกมาเท่ากับ เก้าสามสอง นั่นเอง สิบเอ็ดจุดเก้าสามสอง นักเรียนลองคำนวณดูได้เท่ากับครูไมค์ไหมนะคะ ก็ต่อไปความยาว รอบรูปของวงกลม ประมาณ ประมาณเท่าไหร่ลูก ประมาณที่เราหามาก็คือ สิบเอ็ด จุดเก้าสามสอง หน่วยเป็นเซนติเมตร อ่า เรียบร้อย ไปดูข้อถัดไปข้อที่สามลูก อ่า ข้อที่สามโจทย์ให้อะไรนักเรียนมา สามจุดสอง สามจุดสอง คือ เส้นผ่านศูนย์กลาง แต่เราใช้อะไรลูกในสูตร เราใช้รัศมี นักเรียนจะหารัศมีได้อย่างไร เส้นผ่านศูนย์กลาง อ่า จะทั้งหมดรัศมีแค่ครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ ตรงนี้คือรัศมี ดังนั้นจะหาว่ารัศมีเท่าไหร่ นักเรียนก็เอาเส้นผ่านศูนย์กลางไปหารสองอ่า ก็จะได้ครึ่งหนึ่ง นักเรียนก็เอา สามจุดสอง หารสอง ได้เท่าไหร่ลูก หนึ่งจุดหก ดังนั้นรัศมีหรือ R เท่ากับ หนึ่งจุดหก นั่นเอง อ่า เมื่อนักเรียนได้รัศมีแล้วค่าพายรู้ไหมคะ ค่าพายโจทย์กำหนดมาคือประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ อ่า เรามาคำนวณกันลูก จากสูตร อ่า ครูไม้ขอใส่เลยนะคะ สองพาย r ก็คือหาความยาวรอบรูป สองคูณพายก็ สามจุดหนึ่งสี่ รัศมี อ่า รัศมีคือ หนึ่งจุดหก แต่ สามจุดสอง คือเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ ใช้ไม่ได้ นักเรียนต้องใช้ หนึ่งจุดหก เพราะโจทย์ให้เราแทนรัศมี R คือรัศมี นักเรียนก็คำนวณออกมาลูก เอา สองคูณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ หนึ่งจุดหก ออกมาเป็น สิบจุดศูนย์สี่แปด อ่า เรียบร้อย นักเรียนก็ไปเตตอบหรือลูกตอบนะคะ ความยาว รอบรูปวงกลม ประมาณ ประมาณเท่าไหร่ลูก ประมาณ สิบจุดศูนย์สี่แปด หน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ อ่า โอเค เรียบร้อย งั้นข้อที่สี่ให้นักเรียนทำเอง ข้อที่สี่ให้ทำเป็นการบ้าน อ่า เรียบร้อย ข้อที่สี่ให้คำนวณออกมา โจทย์ให้เส้นผ่านศูนย์กลางมา นักเรียนก็หารัศมี อ่า รัศมีคือเส้นนี้คือเส้นสีแดง เส้นที่ลากจากจุดศูนย์กลางไปสัมผัสกับเส้นรอบวง หาได้อย่างไร ก็เอา สี่จุดสาม ไปหารสอง ก็จะออกมาเป็นรัศมี อ่า ลองหารัศมี อ่า ครูไม้หารัศมีไว้ให้ สี่จุดสาม หารสอง ลูก อ่า สี่จุดสาม หารสอง หารสองได้เท่าไหร่ลูก เอาสองไปหารสี่ สอง สอง สี่ อ่ะ คูณกัน ก็ได้สี่ ลบกันเหลือเท่าไหร่ลูก เหลือศูนย์ อ่ะ สอง หารศูนย์ไม่ได้ ก็ดึงสามลงมา ก็ใส่จุด สอง หารสามลูก สอง หารสาม สองคูณอะไรได้สามมีไหมคะ ไม่มีใช่ไหมลูก ดังนั้นก็ใกล้เคียงที่สุดก็คือสองคูณหนึ่งได้ สองลูกลบกันเหลือ หนึ่ง สองหารหนึ่งไม่ได้ทำยังไง ทำยังไงลูกเติมศูนย์ต่อใช่ไหมคะ ต่อหลังไปแล้วก็ดึงศูนย์ลงมา สองหารสิบ สองอะไรได้สิบ สองห้า สิบอ่ะลงตัวแล้วลบกันเหลือ ศูนย์ ดังนั้น สี่จุดสาม หารสองก็จะได้ สองจุดหนึ่งห้า นั่นเอง ดังนั้นรัศมีของนักเรียนคือ สองจุดหนึ่งห้า นักเรียนได้รัศมีแล้ว นักเรียนก็เอาไปแทนในสูตร สอง พาย r ก็คือความยาวรอบรูป แล้วก็ใส่ สอง คูณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ สองจุดหนึ่งห้า ได้เท่าไหร่ก็เอามาตอบนะคะ อ่า โอเค ข้อที่ สี่ ให้ไปทำเองนะลูก อ่าสำหรับวันนี้ในเรื่องการหาความยาวรอบรูปและทบทวนเรื่องอะไรคะ ทบทวนเรื่องส่วนต่างๆของวงกลม อ่า ครูไมค์ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายแบบฝึกหัดส่งครูไมค์ด้วยนะลูกในหน้าหนึ่งร้อยสิบสอง ข้อหนึ่งใหญ่ สำหรับวันนี้ครูไมค์ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ